หาของกินอร่อยอร่อยกันดีกว่าเบอร์เกอร์ซะหน่อยไหมเกริ่นมาตั้งแต่ช่วงต้นเบอร์เกอร์โฮมเมดบ้านเนี่ยบรรยากาศแบบริมคลองเลยบรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยอยู่ที่ไหนยังไงติดตามในช่วง
นี่ โอ้ ตลอนกิน
ตลอดกินวันนี้จะพาไปที่นี่บริเวณริมถนนคันคลองบ้านเลขที่
ครับ
หนึ่งศูนย์แปดทับสี่ นะคะอยู่ที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
เฮ้ย
ไปร้านนี้ร้านแฮมเบอร์เกอร์โฮมเมดที่แบบหลากหลายเมนูและที่สำคัญราคาเขาก็ไม่แพง
เออ ครับ เฮ้ยไม่ธรรมดา
จะสั่งกลับบ้านหรือว่านั่งรับประทานในร้านบอกเลยได้บรรยากาศสุดๆคุณดูเมนูเขาดิดู
เฮ้ยดูดูดูเมนูเขา
น่ากิน
เออ
ราคาเขามีหลากหลายราคาให้เลือกนะคะแล้วก็ทานในร้านก็บรรยากาศดีมากนะคะบรรยากาศชิลๆมีมุมถ่ายรูปปังๆมีลูกค้าเดินทางมาตลอดเลยคุณรณวิทย์นะคะคุณต้อมอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้านนะบอกว่าเคยทำงานอยู่เป็นลูกจ้างร้านกาแฟ
อืม ๆ
ครับ
แล้วก็ตกงานก็เลยได้มีการศึก้ษาวิธีการทำแฮมเบอร์เกอร์แบบโฮมเมด
โอ เออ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  ครับ
ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะ
อ่ะ
ลองจนได้สูตรเป็นของตัวเองแล้วก็เลยตัดสินใจเปิดร้านเลยค่ะปรากฏว่าผลตอบรับดีคุณ
อืม
อืม
เฮ้ยดูดิ
มีลูกค้าขาจรขาประจำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย
ค่ะ
เออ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 
แล้วคุณดูนะมันเป็นแบบโฮมเมดเขา
เออ
ครับ
คิดค้นสูตรแล้วทำเอง
อืม
อุ๊ยดี
ราคาแฮมเบอร์เกอร์โฮมเมดนะคะถ้าเป็นเบอร์เกอร์ไก่สี่สิบบาทเท่านั้นนะ
อุ๊ยราคาดี
ครับ
เริ่มต้นที่สี่สิบบาทคือเด็กๆทานได้เลย
เออ
ถ้าเป็นเบอร์เกอร์หมูสี่สิบห้าบาท
เฮ้ยไม่แพง
อืม
ถ้าเป็นสายเนื้อเบอร์เกอร์เนื้อห้าสิบห้าบาท
เฮ้ยยิ่งไม่แพงใหญ่
และถ้าเกิดไม่อิ่มเอาเป็น double ไหมเป็นไก่สองชั้น
อา
double ไก่ห้าสิบบาท
อืม
double หมูหกสิบห้าบาท double เนื้อเจ็ดสิบห้าบาท
เฮ้ยผมจะบอกให้นะไอ้พวกเบอร์เกอร์ถ้ายิ่งเป็นเนื้อนะ
ค่ะ อืมมันจะฉ่ำเออ
ดีๆหน่อยสองร้อยสามร้อยนะ
ใช่ถูกต้องนะฮะ
แต่อันนี้ขายไม่ถึงร้อยอ่ะ
แล้ว double เบอร์เกอร์อ่ะเจ็ดสิบห้าบาทนะ
เออ
แล้วบางคนชอบสีดำๆอันนี้คือ
อ่ะ
black burger ถ้าเป็น
เอ้ยยังไง
black burger หมูชีสเบคอนแบบจัดเต็มเลยใส่เต็มทุกอย่างเลยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ เฮ้ย
ถ้าเป็นแบบ
อืม
ก็ยังไม่ถึงร้อยอ่ะ
อ่าถ้าเป็นแบบ black burger หมูธรรมดาหกสิบเก้าบาทนะคะหรือถ้าเป็น
เออ
black burger เนื้อเจ็ดสิบเก้าบาท
อืม
black burger เนื้อชีสด้วยเบคอนด้วย
โอ้โห โอ้โห
หนึ่งร้อยเก้าบาทถ้า double เพิ่มไปอีกชีสเพิ่มอะไรเพิ่มเพิ่มเข้าไปอีกยี่สิบบาท
เออ
บอกเลยอยากกินเยอะแค่ไหนก็สั่ง
อย่างเก่งๆนะอ่ะร้อยนิดๆอ่ะร้อย
อืม
ร้อยเก้าบาทอิ่มแล้วอะ
ต้นๆแบบจัดแน่นจัดเต็มเลยอ่ะ
คุณดิฉันอิ่มตั้งแต่สี่สิบบาทแรกบอกตรง
ถูกน้องใบตอง
จริงๆนะใครมีโอกาสแวะเวียนไปลองทานกันได้ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นเลยนะคะติดต่อไปได้นะจ๊ะเพจ
ครับ
Facebook Homemade Homemade Burger นะคะอาชื่อภาษาอังกฤษนะนี่ Homemade Homemade Burger Homemade and Coffee
เออ
อืมถ่าย
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วสั่งได้ถามได้อยู่ที่ไหนยังไง
ถ่ายรูปไว้ก็ได้เหมือนกันนะ
นึกถึงตอนง่ำลงไปอ่ะ
ค่ะ เออ
เออ
โอ้โห
ถึงนี่เลยถึงนี่
มันฉ่ำ ได้
ฉ่ำถึงนี่เลย
ส่วนใหญ่จะจะจะฉ่ำถึงแก้มเพราะซอสมันจะเลอะออกข้าง
อืม ค่ะ น่ากิน
<laughs>